สวัสดีครับ มื้อนี้มาแล่นว่าวครับผม อันนี้ของพ่อใหญ่เด้อครับ ตัวนี้ของลุง อันนี้ก็ลุงปล่อยสองเลยครับ แต่ละทิศเนี่ยมีแต่ว่าวครับผม มีแต่ว่าว อยู่พุ้นก็มีครับ อยู่ข้างหน้าก็มี มื้อนี้เป็นปี 2567 ครับผม สองห้อง เมตร 90 มื้อนี้เป็นวันที่ 24 ครับ มกราคม 2567 ขอบคุณครับที่เข้ามาเบิ่ง แล่นว่าวคือเก่าครับ ลมมันอ่อนนะครับ มันส่ายจั่งซี้ อันนี้ตัวสายแข็งครับผม ปีกแข็ง ถ้าลมมาแฮงๆ มันสินิ่งเลยครับ อันนี้ลมนรก สู้ตายครับ